ผมโชคดีมากเจอลุงถั่วต้ม <laughs> กลางทาง นะครับ วันนี้ก็เลยจะมอบของสนับสนุนทางจุดตรวจของกกตูมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นสวัสดิการพี่ๆเขาก็ทำหน้าที่ นะครับทำหน้าที่ดูแลอำนวยการจราจรนะพี่อำนวยการจราจรฝ่ายปกครองด้วย นะวันนี้เจอลุงครับ ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ได้ยินข่าวว่าโดนใบสั่งด้วยเหรอครับลุงเขาดูหน่อยครับเขายึดแบบขี่เปล่าครับ
ครับครับ <laughs> ไม่มีครับผมก็บอกรับสารภาพว่าไม่มี
ไหนดูหน่อยครับเดี๋ยวหนูจัดการให้มาเดี๋ยวหนูไปจ่ายให้ นะช่วยลุงฮะด่านนี้อนุเคราะห์นี้นะครับโดนใบสั่งมาแล้วรอบหนึ่ง โดนข้อหาขับเร็วหรือเปล่าลุง
ไม่เร็ว
<laughs> ไม่เร็วได้ยังไงพี่ดาบอกว่า พอเจอด่านตรวจทีไรบิด120นะฮะ
เป็นผี
บิด 120ครับคุณลุงถั่วต้มเจอด่านตำรวจไม่ได้บิด120แต่ตอนบิดขึ้นเขาผมเห็นอยู่ครับเมื่อกี้นี้60ไม่เกินกว่านี้หรอกโอ้โหโดนจริงๆด้วยข้อหาอะไรเนาะ
ไม่มีขับขี่
ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ครับอายุ74แล้วหมดอายุแล้วครับ
ครับหมดอายุแล้ว
อายุ73ใช่ไหมลุงเนาะ นี่ฮะใบสั่งสดๆร้อนๆผมเห็นเมื่อกี้นี้แวบหนึ่ง เดี๋ยวจะช่วยคุณลุงอนุเคราะห์ไปเสียค่าปรับให้นะครับ เนี่ยนะครับอาจจะช่วยคุณลุงเขานิดนึง นะครับ นี่นะนี่ครับโดนใบสั่ง ขอมอบที่ท่านไหนดีครับท่านผู้ใหญ่รับหรือเปล่าครับหรือไงครับ
กำนัน
มาเลยมาเลยครับมา
ท่านกำนันครับ
นี่
กำนันรับของนะครับ
น้ำพริกครับเอ้ยลุงครับนี่คืออะไรครับ เป็นน้ำพริกเนาะ
เมี่ยงครับ
อ๋อเป็นเมี่ยง
ตำเมี่ยง
เป็นเมี่ยงครับเป็นเมี่ยงนี่เป็นเมี่ยงครับ
นาคู ตำเมี่ยงนาคู
ตำเมี่ยงครับ วันนี้เป็นวันของ EQ มากนะครับ เมื่อวานนี้มี FC เป็นคนซื้อใช่ไหมวันนี้ผมขอเหมา
ตำเมี่ยงนาคูเนี่ยขึ้นชื่อ
โอ้จริงเหรอ
นายคน หัวหน้าคนมอบอันนั้น
รับมอบเลยครับท่าน เอาไว้สวัสดิการหน่อยครับเผื่อพี่ๆหิว
ไม่กำนันบอกว่าให้เจ้าบอก ครับครับครับ
เดี๋ยวพี่ฝากถ่ายหน่อยได้ไหมครับ ผมจะทำพิธีมอบหน่อยพี่นี้อะไรครับนี่
ใช่
พี่ถืออย่างเงี้ยพี่ถืออย่างเงี้ย นะครับพี่ดูแล้วกันท่านกำนันขอรับไปคุณลุงมานี่
ครับ
ซื้อจากคุณลุงกำลังชื่อดังตอนนี้
อ๋อครับ
ชื่อดังที่กกอกแล้วคุณลุงหันหน้าไปนู่น นี่ครับ ผมเจอคุณลุง ถั่วต้มนะครับ บิดนิดนึงพี่ทางนี้นี่ตัวจริงอยู่นี่ครับนี่ คิววันนี้เป็นของผมแล้วครับขอมอบให้ทางด่านนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ นะฮะทนายสมเกียรติขอมอบให้นะครับ ขอบคุณครับทุกท่าน
ครับผมครับ
คุณลุงเก็บตังค์ที่ผมเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะคุณครับ มาเท่าไหร่นะลุง600เนาะ
ครับว่าหกก็หกว่าห้าก็ห้าสามก็สาม
ไม่ได้สิค้าขายนะครับลุงนะ
ครับ
ลุงไม่ร้องครับวันนี้กลัวตำรวจ เขาบอกว่าวันนี้ลุงร้องไห้อีกไหมไม่ร้องครับกลัวตำรวจ เดี๋ยวนะหยิบตังค์ก่อนลุงมีทอนเปล่า
นี่บ่เนาะครับไป
ผมเห็นลุงตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับ
เห็นมันนะดูนี่บ่
ตั้งแต่โดนตำรวจจับเมื่อกี้ <laughs> ผมอยู่สามแยกเขาวง1 2เดี๋ยวนะ ลุงนับนะครับจ่ายตังค์สดๆร้อนๆอย่าหาว่าเอาฟรีไม่ได้นะลุงนะ
ครับ
ลุงนับดูก่อน ขาดเหลือไงค่อยบอกผมนะฮะวันนี้ดีใจมากเลย อยู่ดีๆขับรถมาเจอลุงครับนะ แล้วเมื่อกี้เห็นลุงโดนใบสั่งที่สามแยกเขาวงก็เดี๋ยวอนุเคราะห์หน่อยครับ นะฮะ
หกครับถูกครับ
เนี่ยมอไซค์ของเขาใช่ไหมครับนี่ของแท้ ลุงถั่วต้ม180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะถูกนะถูกนะครับโอเคลุงจะไปไหนต่อครับเนี่ย
ไปนั่นแหละครับ
ไปกกตูมต่อพี่น้องกกตูมรอ นะลุงพลรอแล้วกัน สมเกียรติชิงลงมือก่อนแล้วครับนะฮะ โอเคโชคดีครับลุงครับค่อยๆนะ
ครับ
เวลาเจอด่านต้องชะลอนะครับห้ามขับเร็ว
ครับ
นะครับเขาตกใจ ไปเลยครับคุณลุงค่อยๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลาคุณลุงเขาเรียบร้อยก่อนนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ฮะลุงคนเมื่อวานนี้ครับลุงคนเมื่อวาน นะครับก็เป็นอาชีพสุจริตนะครับผมเห็นว่าเป็นอาชีพสุจริต
เดี๋ยวผมตัวรถให้ก่อนครับ
แล้วก็คนอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับ
คนขับรถให้ก่อนครับ
ยังไม่ต้องง้อลูกหลานนะที่ผมคิดแย่เป็นการที่ใจสู้ แล้วก็เห็นว่าทางพี่ๆเมื่อกี้ที่ผมก็มอบเครื่องดื่มแล้วก็ขนมที่ด่านเขาวง นะครับเพื่อเป็นการเขาเรียกอะไรนะเป็นสวัสดิการนะเนาะพี่ๆเวลานั่งมันร้อนอากาศมันร้อนมากนะครับ ลุงไปข้างนู้นนะครับ ขาแกหักด้วยครับ ขาแกหักข้างหนึ่งด้วยครับดามเหล็กอยู่ นะครับนะทุกท่านต้องดูลุงเป็นตัวอย่างนะครับอายุ73 ปีแล้วอ่ะ บิดมาจากบัวขาวครับ นะครับบิดมาจากบัวขาวแล้วก็ ไปขายที่กกอกเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้โดนผมดักก่อน นะฮะชะลอตั้งนานเอ้ยลุงคนนี้คุณนี่หน้าตาหล่อๆคุณก็เลยมาดักที่ด่านตรวจทีแรกโบกมือเรียกแกแกบิดทิ้งเลยครับ แกคิดว่าตำรวจเรียกครับนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับที่กกตูมเดี๋ยวเจอก็อุดหนุนแกตามสมควรนะฮะ นะครับอุดหนุนแกตามสมควรแล้วกันแล้วก็อย่าลืมเรื่องของโควิดด้วยนะครับ อย่าลืมอะไรนะ social distancing ปิดปากล้างมือให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะวันนี้ได้ทำบุญอีกแล้วเมื่อเช้าก็ ด่านสามแยกเขาวง แล้วก็มารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แม่เสี่ยวพ่อเสี่ยว นะครับนี่กำลังจะเดินทางกลับมารดน้ำเมียครับ เมียเป็นที่เคารพของเรา <laughs> เราต้องกลับไปหาเมียเรา <laughs> เมื่อคืนนี้หนีเที่ยวครับหนีเที่ยวอยู่เขาวงฮะ นะฮะ โอเคทุกท่านครับแค่นี้นะฮะสวัสดีครับ